ครับ มาอีกแล้วครับ ยามเย็นนี้ สวัสดีครับ พบกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับ จากช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะครับ โอ้โห เมื่อคืนคงจะได้ฟังอะไรกันสะสะใจกันบ้างนะครับ ระหว่าง ไอ้ ไอ้อะไรดี ไอ้มุดฮีผีกระหัง <laughs> นะครับ โอ้โห เลวชั่วชาติมาก คนคนนี้นะครับ เราไม่ควรให้ค่ามันนะครับ อืม คิดได้ยังไงทำได้อย่างไรนะครับ พี่อุ๊บทราบมานานแล้วนะครับว่าหมอปลาคุณน้ำฟ้า ช่วยเหลือ ไอ้มุดฮีผีกระหังนี่มานานแล้วนะครับ โดยไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย มันก็จะไลน์มาขอเงินตลอด แล้วเขาไม่ได้ให้ทีละพันสองพันนะครับ ให้เป็นหมื่นเลยนะครับ โอ้โห พฤติกรรมมันทำอย่างเงี้ย มันมันเข้าตำราตำราว่าเลี้ยงไม่เชื่อง เนรคุณ เออ แล้วมันไปกกอกทำไมอ่ะ มันก็รู้ใช่ไหมว่า ทีมพี่อุ๊บหมอปลาคุณน้ำฟ้า มีปัญหากับคนบางคน มันก็ยังจะไปหาพวกนั้น แล้วเป็นยังไงอ่ะ เขาต้อนรับไหม โอ้โห อืม ก็น่าจะรู้นะพฤติกรรมของตัวเองนะครับ ตอนนี้สังคมก็คงจะรู้แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนทางคุณหมอปลาและคุณน้ำฟ้าก็ไลฟ์สดนะครับ ก็มีการอ่าชี้แจงแล้วก็แฉกันเลยว่าพฤติกรรมของไอ้มุดฮี ผีกระหัง ผีนรกตัวนี้มีความเป็นมาอย่างไร พี่อุ๊บเองเคยร่วมงานกับคนคนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ สองสาม ครั้ง แต่ไม่สนิทนะครับ ก่อนที่อ่า นายมุดฮีผีกระหังจะไปกกอก ก็ได้ไลน์มาขอบอกว่าเออ ผมขอด่าพี่อุ๊บหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกระแส ไอ้เราก็เออไม่ได้สนใจอะไรว่าเออจะทำอะไรก็ทำเชิญไปเถอะ ก็คิดว่าคงจะเล่นชั่วประเดี๋ยวประดา โอ้โห เล่นใหญ่เลยนะครับ กัดไม่ปล่อย โดยเฉพาะคนที่มีบุญคุณอย่างหมอปลาคุณน้ำฟ้า มึงไม่ควรไปแตะต้องนะฮะ แล้วเป็นไงฮะ โอ้ ตอนนี้เป็นไงฮะ จะมีที่ที่ไปไหมสงสัยจะต้องลงหลุมเลยอะนะฮะ ไม่ต้องไว้สามวันเจ็ดวันร้อยวันนะ ใส่ ไอ้เมนเผาเลย <laughs> โอ้ คนอย่างนี้คบไม่ได้นะครับ ก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรก็ยังจะไปฝั่งนู้น และที่สำคัญ โอ้โห บุญคุณ จริงๆ คุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าเขาช่วยคนเขาไม่ต้องการสิ่งที่ตอบแทนหรอกครับ เขาอยากจะได้ความรู้สึกที่ดี ความจริงใจ ไม่แทงข้างหลัง ไม่ทรพี ไม่เนรคุณนะฮะ โอ้โห อันนี้มาครบเซตครบสูตรเลย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เออ คือเราไม่ควรให้ค่าของมันนะฮะ จะทำให้มันดังขึ้นมาแต่ดังแล้วนิสัย จังไรแบบนี้ก็ไม่มีใครเขาคบค้าสมาคมหรอกครับนะฮะ บอกเลยว่า เออ คือ อยู่แบบให้คนสงสาร อย่าอยู่แบบให้คนแบบรำคาญและรังเกียจนะครับมันไม่ดีนะฮะ หยุดเถอะ กลับกรุงเทพมาทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริตจะดีกว่านะฮะที่นั่นนะฮะไม่มีใครต้อนรับคนอย่างเองหรอกนะฮะ คิดว่าเขาจะต้อนรับเหรอขนาดหมอปลาคุณน้ำฟ้าฉันได้โดนเทมาแล้วฉันดีสุดดีหมอคุณหมอปลาสุดดี ที่สุดแล้วยังถูกกระทำ นะ แล้วเองเป็นใครฮะอืม นะ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับก็ก็ก็ต้องบอกว่าอ่าสิ่งที่อ่าคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าออกมานะฮะออกมา ที่ไลฟ์สดเมื่อคืนเป็นความจริงทุกอย่างหลักฐานมีจริงๆ สองคนนี้ไม่เคยคิดทำร้ายใครนะ นะฮะเขาช่วยคนมาด้วยใจนะฮะคนป่วยที่เพชรบุรีนะฮะสองร้อยกว่าคนพี่อุ๊บไปมาดูแล้วอยู่ฟรีกินฟรีทุกอย่างเขาดูแลดูแลด้วยใจนะฮะไม่เก็บเงินเลยนะครับ ขนาดไอ้มุดฮีอ่าผีกระหังนะไม่เคยรู้จักกันนะไลน์มาขอเงินเขาก็ช่วย เป็นหมื่นๆแล้วนะเออ จริงๆเลย หยุดการกระทำแบบนี้ได้แล้วนะครับมันไม่มีอะไรดีกับคุณเลยนะครับขอร้องนะครับควรจะ ทำมาหากินโดยสุจริตดีกว่าแบบแม่น้องชมพู่พ่อนำไมเห็นไหมทำให้เขามีพื้นที่กลับมาทำให้เขามีคนรักคนติดตามมากขึ้นและที่สำคัญคือมีคนไปอุดหนุนสินค้าเขาเยอะแยะเขาไม่งอมืองอตีนเขาทำมาหากินด้วยสองมือสองแขนสองขานะฮะตรงนี้มันน่าสนับสนุนนะเออหยุดการกระทำได้แล้วมุดฮีผีกระหังนะขอร้องเลยนะฮะจริงๆเราก็ไม่ได้คบค้าสมาคมอยู่แล้วนะฮะตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้สื่อสังคมจะเป็นคนตัดสินคุณแล้วกันนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสับตะไคร้กับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับโอเคอัปเดตกันต่อไปเดี๋ยวเย็นๆนี้นะฮะคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าจะนัดเจอพี่อุ๊บทานข้าวกันและจะคุยเรื่องงานต่างๆนานาแล้วเสาร์อาทิตย์นี้พบกันที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีไปกับครูชาไทยนะครับ อ่าก็ฝากมุดฮีผีกระหังนะครับเอาเวลานั้นนะครับที่ไปอ่ะนะมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกสำหรับคุณที่กกอกมันไม่ใช่ที่สำหรับคุณนะฮะเอาเวลามาเลี้ยงลูกดูแลเมียทำมาหากินดีกว่านะครับคนฝั่งนู้นนะโอ้ย เขาก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะนะฮะเขาคงจะไม่ต้อนรับคุณอยู่แล้วนะฮะไปคุณก็เหมือนตัวตลกนะเป็นที่สัมเพชเวทนาเสียเวลาเปล่าๆเสียค่าเดินทางเสียเวลาเปล่าๆคิดว่าจะสร้างกระแสด้วยตรงนี้มันไม่ใช่นะฮะจะทำให้คนเพิ่มยอด แอนตี้เกลียดคุณต่อไปนะจ๊ะจะบอกให้ท่าน นะครับโอเคสวัสดีครับ